กราบสวัสดีท่านเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่าเนาะถ้าได้ยิน กดบอกว่าได้ยินนิดนึงนะหรือว่าไม่ได้ยินยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับ มากับ มิกกี้นะครับวันนี้มิกกี้โอเคก่อนอื่นเลยวันนี้สวัสดีครับมิคกี้ เสกรถสวยนะครับมากับเวลาที่เรานัดหมายกันไว้ 5 โมงนะครับกับวันนี้นะครับผมจะให้ความรู้หรือมาแชร์ประสบการณ์กันเล็กน้อยนะครับกับช่วงนี้ที่หลายๆคนเนี่ย มีงานอดิเรกทำกันเยอะมากเลยนะมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ เปลี่ยนงานอดิเรกให้เป็นเงินนะครับทำยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้กี้จะมีมาบอกนะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วนี่ก็ เข้ามาดูกันนิดนึงนะครับ โอ้โหโอเคได้ยินชัดเจน ชัดเจนมากๆนะครับโอเค อย่างอื่นเลยกล่าวสวัสดีท่านเพื่อนๆก่อนนะครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะวันนี้มากับเวลา 5 โมงเย็นนะครับผมกับมิกกี้ เมธาสิทธิ์นะครับมิคกี้ เสกรถสวยนะครับก็อยากจะบอกไว้ก่อนเลยว่าก่อนอื่นเลยที่หลายๆคนจะเห็นว่าผม มี งาน car care เนี่ย อันดับแรกเลยมันคืองานอดิเรกของผมนะ มันคือการล้างรถมันคือการเช็ดรถนั่นเองแต่ว่างานอดิเรกที่เห็นได้ชัดจริงๆเลยก็คือในเรื่องของการเคลือบแก้วหมวกกันน็อกนะครับก็อย่างที่เห็นไปในรูปก่อนหน้านี้โปรโมทก่อนหน้านี้ว่า เปลี่ยนงานอดิเรกให้เป็นเงินนะครับทำยังไงนะครับอันนี้ผมเล่าในส่วนของ งานอดิเรกอันนี้ก่อนเลยก็คือว่างานอดิเรกตัวนี้นะครับเป็นงานที่ทางลูกค้านะครับคือรุ่นพี่ของผมเนี่ยเขาเคลือบแก้วรถมอเตอร์ไซค์เขาเคลือบแก้วรถยนต์กับเราปกติอยู่แล้วเขาก็เลยอยากจะเคลือบแก้วหมวกกันน็อกเราก็เลยสรรหาวิธีมาที่จะเคลือบแก้วหมวกซึ่งตอนนั้นน่ะน้ำยา เคลือบแก้วเนี่ยมันก็มาจากน้ำยาที่เคลือบรถนั่นแหละนะครับแล้วก็เครื่องมือในการขัดยังไม่เล็กขนาดสมัยนี้นะยังใหญ่อยู่ยังเป็นเครื่องใหญ่ๆอยู่เราก็ใช้ความพยายามในการขัดเนี่ยให้เยอะที่สุดเพื่อให้หมวกมัน เรียบร้อยสวยงามก่อนที่เราจะเคลือบแก้วออกไปความรู้อะไรไม่มีทั้งนั้นนะครับข้อดีของที่ผมบอกว่าเอางานอดิเรกมาทำเป็นเงินเนี่ยเพราะว่างานอดิเรกนะครับมันเป็นงานที่มาจากความสนุก มันมาจากความสนุกมันมาจากความชอบแล้วมันจะออกมาได้ดีซึ่งจะบอกว่างานอดิเรกทุกงานเนี่ย มันเป็น expert ในเรื่องนั้นๆโดยที่คุณไม่ได้โดนบังคับมาเลยนะฮะสำหรับใครที่แบบมีงานอดิเรกอยู่แล้วทำไอเนี้ยทุกวันเราชอบทำงานอย่างนี้ตลอดเราชอบเล่นอย่างนี้ตลอดนะครับมันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ยังไง หลายๆคนก็คงสงสัยว่าเอ้ยเราทำงานอยู่แล้วแล้วมันจะเป็นเงินได้ยังไงอ่ะใช่สิมิคกี้เปิดร้าน car care มิคกี้มีร้าน ก็เลยสามารถทำเป็นเงินขึ้นมาได้นะครับออก ไปเคลือบแก้วหมวกก็เปิด line product หนึ่งตัวนะครับเนี่ยหมวกวันนี้หมวกกันน็อกนี่หมวกกันน็อก ข้างหลังก็เป็นหมวกกันน็อกอันนี้นะฮะหมวกกันน็อกพวกนี้ลูกค้าเอามาเคลือบแก้วนะครับ ใบหนึ่งผมคิดราคาอยู่ที่ 2,500 3,500 3,000 บาทนะครับวันนี้เข้ามา3ใบนะครับ3ใบนี้รวมกันเฉพาะวันนี้งานอดิเรกของผมนะฮะก็คือ 8,500 บาทนะครับ อันนี้แหละครับเป็นงานอดิเรกจริงๆเพราะว่างานตัวนี้ผมไม่ได้ให้ทางทีมงานของ RPM ได้ทำเลยนะผมเป็นคนทำคนเดียวก็จะบอกหลายๆท่านไว้ตลอดนะครับว่าถ้าใคร ที่อยากจะทำหมวกกันน็อกผมทำให้เท่านั้นแล้วก็จะใช้เวลากันค่อนข้างนานเพราะว่าใบหนึ่ง2 วันอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าวันไหนผมแบบเหนื่อยล้าจัดๆผมทำให้ไม่ได้จริงๆคือเพราะว่าตอนที่จะต้องเคลือบเนี่ยก่อนจะเคลือบจะต้องขัดเตรียมผิวอะไรก่อนนะครับมันต้องใช้ทั้งร่างทั้งแขนแล้วก็ใช้ตาในการเพ่งในการดูว่าตรงไหนมีรอยอยู่อะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่ผมทำโดยที่แบบไม่มีใครบังคับนะครับก็ถึงบอกไงว่างานอดิเรกเนี่ยมันเป็นความเอ็กซ์เพรสนะครับอย่างหนึ่งที่ หลายๆคนเนี่ย ไม่รู้ตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการทำอะไรที่เรารักอยู่เนี่ย มันจะออกมาได้ดีเสมอและออกมาได้ดีที่สุดโดยที่ไม่มีคำติมีแต่คำชมแล้วก็มีแต่ความสุขด้วยครับและยิ่ง ทำทุกวันยิ่งเก่งขึ้นทุกวันยิ่งคุณหาข้อมูลทุกวันคุณจะเก่งในเรื่องนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นงานอดิเรกทุกงานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันสามารถเป็นอาชีพคุณได้ไม่แน่นะครับสำหรับใครบางคนที่กำลังอยากจะหาอาชีพเสริมอยู่เนี่ย ทำงานอดิเรกที่คุณรักไปทุกๆวันเข้าไปนะมันอาจจะทำให้คุณมีอาชีพเสริม ที่คุณรักอีกหนึ่งอาชีพก็ได้นะเหมือนกับผมนี่เองนะก็คืออันนี้ผมเล่าในส่วนของผมในภาคส่วนของผมให้ฟังนะว่ามันสามารถทำได้แล้วทำยังไง ใช่ไหมตอนนี้นะ ไม่สามารถไปที่ไหนก็ได้แล้วเพื่อนก็ไม่สามารถมาหาเราได้ลูกค้าจะมาหาเราได้ยังไงนะครับอันนี้ เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นผมบอกเลยว่า ช่องทางที่เด็ดที่สุดในช่วงนี้ก็คือ ออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามคุณอาจจะ ไม่ต้องออกมาหน้ากล้องอย่างผมก็ได้เพราะคุณยังไม่รู้จะพูดยังไงยังพูดไม่ถูกก็วิดีโอก็ได้วิดีโอถ่ายผลิตภัณฑ์ของคุณถ่ายของเล่นของคุณแล้วก็พูดบรรยายไป หรือถ้าไม่พูดบรรยายเราก็ถ่ายวนไปเรื่อยๆอันนี้เป็นความสุขของตัวเองนะฮะก็ทำให้มันมีผลงานทำให้คนทั่วไปหรือว่าเพื่อนคุณก็รู้แล้วว่าคุณทำอะไรซึ่งปกติอาชีพคุณอาจจะไม่ใช่อาชีพนี้แต่เพื่อนคุณก็ไม่รู้ว่าคุณทำงานอดิเรกอันนี้มาก่อนแล้วเห็นแล้วก็เฮ้ยมันดีนะ มัน ทำยังไง ซื้อได้ไหมอันนี้คือตัวอย่างนะบางคนนะครับบางคนก็คือ ทำอาหารก่อนทำอาหารเป็นงานอดิเรกถ่ายรูปลงอินสตาแกรมลงโซเชียลทุกวันนะครับเพื่อให้มันบันทึกเพื่อให้มันมีความสุขของตัวเองไปไปมาคนดูเยอะจัดถามเลยว่า ทำยังไง มีขายที่ไหน อ่ะเป็นช่องทางแล้วเป็นช่องทางที่คุณไม่รู้ตัวแต่ในเรื่องของการขายนี่ก็ ต้องดีลกันกับคนซื้อคนขายว่าจะเอาแบบไหนจะส่งยังไงดีถ้ามันสามารถส่งได้ก็ส่งให้เขาดูแล้วกันเขากลายเป็นเงินโดยที่คุณไม่รู้ตัวและอีกอย่างนึง ถามว่ามีใครบังคับคุณไปทำไหมไม่มีใครบังคับนะ สังคมไม่ได้บังคับให้คุณทำนะแต่ว่ามันเป็นเงินขึ้นมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว นั่นคือจากงานอดิเรกแต่ก่อนที่จะเป็นเงิน คุณทำสิ่งนั้นเป็นงานอดิเรกจริงๆแล้วหรือยัง แล้วก็ทำมาให้คนอื่นเขาเห็นนะครับว่าอย่างงานอดิเรกจริงๆอย่างที่ผมทำทุกวันนี้ก็คืองานไม่ว่าจะเป็นการล้างรถเคลือบแก้วดูแลรักษารถยังมีหลายอย่างนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ผมไม่เคยสื่อให้ใครให้รู้เช่นงานซ่อมรถมั่งงานสติกเกอร์งานอะไรเงี้ยงานอดิเรกมันเป็นงานอดิเรกผมมาก่อนผมก็เลยทำให้กับทางญาติทางเพื่อนนะครับซึ่งถามว่า ไม่เคยคิดจะเอาค่าแรงอยู่แล้วซึ่งทางช่าง หรือทางคนที่ติดต่อทำให้เราเนี่ยเขาก็ให้ค่าคอมมิชชั่นของเรามาเอง หรือ ผมมีตัวอย่างอยู่ตัวอย่างหนึ่งผมเคยมีเพื่อนอยู่ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนืออันนี้บอกก่อนผมจบพระจอมเกล้าพระนครเหนือมานะครับก็คือภาคฟิสิกส์ซึ่งเป็นคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งเรียนกันค่อนข้าง หนักอยู่แล้ว แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะอยู่ภาควิชาอื่นเช่นคณิตศาสตร์คอม ชีวะอะไรก็แล้วแต่เนาะ เพื่อนผมอยู่ภาควิชาหนึ่งภาควิชาคณิตศาสตร์มั้ง ด้วยการเรียนที่ผมไม่ได้สนใจว่าเขาเรียนยังไงแต่ที่ผมเห็นก็คือว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาทำงานอดิเรกเขาชอบมากๆเลยก็คือการเล่นเกม คุณเคยเห็นคนเล่นเกมจนได้ดีไหม อันนี้ผมอยากจะเล่าให้คุณทุกคนได้ฟังมากๆเลยแต่สมัยนั้นไม่มีโซเชียลด้วยนะ เมื่อประมาณ กี่ปีแล้วเนี่ย15 ปี15 ปีแล้ว เมื่อ15 ปีที่แล้วไม่มีโซเชียลอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าเมื่อก่อนน่ะ สื่อโซเชียลอ่ะยังไม่เยอะขนาดนี้แต่เพื่อนผมเอางานอดิเรก ทำเป็นเงินได้ ด้วยความที่เขาเล่นเกมทุกวันรู้ไหมว่าอาชีพจากการเล่นเกมแล้วได้เงินคืออะไร เดี๋ยวนี้อ่ะเป็นสตรีมเมอร์ด้วยเดี๋ยวนี้โหคนเล่นเกมแล้วได้เงินน่ะใน TikTok ใน Facebook นี่เยอะมากๆนะครับแต่ก่อนหน้าที่จะมีสมัยนี้ไม่ใช่เหมือนสมัยนี้นะเพื่อนผมมาเล่นเกมจนแบบ มันเป็นคนเขียนบทสรุปเกมอะครับคุณรู้จักไหมใครเกิดทันบ้างเนี่ยนะฮะบทสรุปเกมก็คือ หนังสือคัมภีร์การเล่นเกม อย่างเล่นเกม RPG นึงจะต้องเดินไปที่ไหนจะต้องเก็บของตัวไหนจะต้องไปหาใครก่อนจบฉากนี้ต้องควรไปไหนก่อน เขาเป็นคนเขียนบทสรุปเกมนะครับ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนผมเนี่ยไปทำอาชีพอะไรแล้วนะครับดีไม่ดีอาจจะเป็นนักกีฬา e-sport โอลิมปิกสักคนหนึ่งบนโลกก็ได้นี่ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาไปสู่จุดสูงสุดของงานอดิเรกเขาเลยนะครับอันนี้ก็อยากจะบอกไว้ก่อนว่างานอดิเรกทุกงานนะมันคือความเชี่ยวชาญ โดยสิ่งที่คุณชอบและใฝ่หาโดยที่ไม่มีใครบังคับงานอดิเรกนี่คือสามารถหาเงินได้ในลักษณะนี้เลยนอกจากในช่วงนี้ในช่วงนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่ช่วงนี้ทำยังไงแพลตฟอร์มไหนที่มันจะสามารถสื่อให้คนอื่นเห็นได้ อันนี้นะครับ นี่คืออันแรกเลยนะฮะสำหรับใครที่มองผมอยู่หรือฟังผมอยู่ณตอนนี้นะครับ งานอดิเรกของคุณถ้าคุณสามารถสื่อสารให้กับคนอื่นให้รู้ทาง Facebook ซึ่งเป็นช่องทางฟรีนะครับให้คนอื่นเขาเห็นได้ ทำให้เป็นงานอดิเรกทำให้มีความสุขทำให้เหมือนกับมีความสุขเนี่ย ลูกตามันจะออกมาเองไม่ว่าจะเป็นการขัดหมวกกันน็อกการเล่นของเล่นของผมอย่างที่ผมทำให้คุณดูนะฮะผมอยากจะทำทุกอันให้เป็นเงินได้หมดเลยแต่ว่า ทุกๆอันที่ผมทำเนี่ยมันก็ออกมาจาก สิ่งที่ผมทำทุกๆวันอยู่แล้ว ไองานหลักส่วนงานหลักงานเล่นส่วนงานเล่นก็คืองานเล่นเนี่ยมันจะมีความสนุกแล้วความสนุกเนี่ยมันจะสร้างเงินกลับมาให้คุณเองจากการที่คุณสื่อให้คนเห็นใน Facebook ถ้าคุณไม่อยากให้เห็นหน้านะครับไม่เห็นหน้าอย่างนี้นะฮะมิกกี้พูดได้ก็มิกกี้หน้าด้านหน้าทนแล้วอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ต้องเห็นมิกกี้ก็ได้ ถ่ายมือถืออย่างเดียวนะฮะวันอย่างคุณทำอาหารคุณถ่ายมือถืออย่างเดียวแล้วก็อธิบายไป อธิบายอันนี้ทำอะไรตัดต่อวิดีโอถ้ามันยากนักก็ถ่ายไลฟ์สดไปเลยถ่ายวิดีโอยาวๆไปเลยแล้วอัพลง Facebook หรือ YouTube เข้าไปเลยนะครับทำให้คนอื่นเขารู้ว่าเราทำอะไรนะครับ แล้ว เดี๋ยวมันจะกลับมาเอง ขอให้คุณได้เริ่มทำก่อนนะครับซึ่งจะบอกว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ เข้าสมัยที่สุดทันสมัยที่สุดแล้วตอนนี้ก็คือตอนนี้ออกไปไหนไม่ได้ ไม่ต้องเสียค่าโฆษณาก็มือ Facebook นะครับแล้วก็มีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งก็คือ Instagram หรือ TikTok สองแพลตฟอร์มนั้นก็ไม่ต้องอัดนานมากก็เป็นInstagram ประมาณนาทีนึงมั้งก็ตัดต่อนาทีนี้ทำอะไรนาทีนี้ทำอะไรนะครับไม่ต้องเห็นหน้าตัวเองหรืออยากจะเสนอหน้าก็แชะขึ้นมายิ่ง TikTok นี่เต้นจนได้ตังค์นี่จะบอกว่า TikTok นี่เต้นจนได้ตังค์นะครับบางคนนี่นะครับบางคนก็ได้เงินจากตัว TikTok นี่ค่อนข้างเยอะจากงานอดิเรกนี่แหละผมบอกไว้เลยว่างานอดิเรก ด้วยความหมายของผมคือความเชี่ยวชาญโดยชอบ ความเชี่ยวชาญโดยชอบเลยนะแบบออกมา จาก กมลเลยอ่ะกมลสันดานเลยอ่ะนะครับว่ามันชอบสิ่งนี้โดยที่ไม่มีใครไปบังคับเขานะครับเขาทำจาก สิ่งที่เขาตั้งใจเขาค้นคว้าเขาหาข้อมูล มาตอบลูกค้าได้หมดอย่างที่ผมนะครับอย่างมีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการส่วนใหญ่ลูกค้าแล้วก็เพื่อนจะมาถามเรื่องของ ซื้อรถมือสองดูยังไง อันนี้เป็นงานอดิเรกของผมอีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่ได้เก็บตังค์เพื่อนๆนะก็คือผมก็จะช่วยดูว่าเป็นลักษณะไงซึ่งไม่ได้เก่งไปทุกอย่าง แต่ว่าพอดีมีประสบการณ์จากร้านคาแคร์มีประสบการณ์จากรถแต่งรถซิ่งมาให้เราได้ดูกันค่อนข้างเยอะคันนี้เอกลักษณ์ของมันเป็นยังไงเราก็จำแพลตฟอร์มไว้มันเป็นความสามารถ ส่วนตัวอย่างหนึ่งที่ผมสามารถจำ รายละเอียดของรถคันนั้นๆได้นะครับ หรือถ้าคุณหาเดี๋ยวนี้มันไม่ยากขนาดนั้น ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ารถคันนี้รายละเอียดคุณเปิด Google เลยฮะ Google แล้วกดคำว่า Picture ดูอ่ะอยากเห็นรุ่นนี้กด search ชื่อรุ่นนี้แล้วกด Picture นะฮะมาให้ดูหมดเลยหรือถ้าอยากจะรู้ว่าสเปคเป็นไงเขียนว่า specification นะครับ มันก็จะมาให้บึ้มเลยนะฮะอันนี้ก็คือความสามารถในการหาข้อมูลของคนที่มันหมกมุ่นนะฮะหรือเรียกว่างานอดิเรกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มิคกี้นะครับก็มาแชร์เรื่องสนุกๆนะครับให้กับหลายๆคนที่อยู่บ้าน work from home นะครับผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ work ตลอดเวลาหรอกนะครับไอ้เวลาที่เราไม่ work เราก็จะเล่นเล่นไอ้ตอนเล่นเนี่ยมันสามารถทำเป็นเงินได้ยังไงนะฮะมันสามารถทำเป็นเงินได้จริงๆนะผมก็ทำมาตลอดแล้วก็มีตัวอย่างประจักษ์หลักฐานเยอะแยะมากมายนอกจากผมคนเดียวนะฮะยังมีอีกหลายๆคนนะฮะที่สามารถผลิตเงินจากงานอดิเรกได้จริงๆนะครับจากแพลตฟอร์มของออนไลน์นี่เองแต่ถ้าคุณไม่สื่อให้คนอื่นเขารู้นะครับว่าเราทำสิ่งนี้ด้วยความรักความชอบจนเชี่ยวชาญหรือเรียกว่าเป็นงานอดิเรกแล้วเนี่ย เขาไม่รู้ว่าเราทำ และเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาจะสั่งของจากเรานะครับบางทีอย่างที่ผมบอกนะครับเราสื่อให้คนอื่นเขารู้เนี่ยอย่างผมอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะทำเนื้อ หลายคนเห็นคนจะเห็นตลอดว่าผมย่างเนื้อสวย ผมไม่เคยเป็นกุ๊กนะผมไม่ได้เป็นเชฟนะ แต่ผมโทรไปถามเชฟเชฟก็โทรมาบอกผมผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตผมดูว่าเนื้อยี่ห้อนี้ลูกอะไรอะไรยังไง มันไม่ได้เป็นภายในวันเดียวแต่เราฝึกฝนจากความที่เราชอบนะครับจนวันหนึ่งมันออกมาสวยงามเราก็สื่อให้เพื่อนๆได้เห็น ที่จริงเนี่ยอย่าไปมุ่งหวังเรื่องของไลค์เรื่องของยอดวิวเรื่องของไลค์ว่าคนจะมาดูเรากี่คนผมไม่สนใจแต่มันจะเป็นสิ่งที่บันทึกเอาไว้ว่าเราเคยทำ วันนี้เมื่อ1ปีที่แล้วเมื่อ2ปีที่แล้วเมื่อ3ปีที่แล้วใน Facebook มันคือความสุขนะครับผมจะบอกว่าทุกวันนี้นะครับเราเลือกทำสิ่งที่เป็นความสุขของคุณแล้วเดี๋ยวมันจะมีความสุขย้อนกลับมาเองนะครับก็อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับใครนะครับที่มีงานอดิเรกนะครับอยากจะ สร้างเป็นตัวเงินเริ่มจากการที่สื่อให้คนอื่นเขาเห็นก่อนเลยนะครับเป็นความสุขยังไงผมว่าไม่ตายแน่นอนนะอย่างน้อยออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่าเราทำอะไรนะครับมันจะส่งผลดีในอีกไม่นานแน่นอนเพราะตอนนี้นะครับสื่อโซเชียลเนี่ยมันเป็นสื่อที่ฟรีและเข้าถึงทุกคนได้ทั้งหมดเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าใครจะมาดูคุณแล้วเขารำคาญอะไรเงี้ยนี่มันคือความสุขของเรานะครับเราทำและวันนี้ผมมาแชร์เนี่ยเพื่อให้ความสุขตรงนี้ทำให้คนอื่นได้ทำเหมือนเราบ้างนะครับถึงช่วงนึงอย่างที่ผมบอกนะครับยังเขินหน้าอยู่ยังไม่กล้าออกกล้องยังพูดไม่มากเหมือนมิคกี้นะครับก็ถ่ายวิดีโอไปก่อนถ่ายวิดีโอพูดได้ก็พูดพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับหลายๆคนก็จะเห็นเราในวันรุ่งขึ้นข้างหน้าจะบอกว่าในวันหนึ่งนะครับเราอาจจะเก่งในด้านนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้จะบอกว่าทุกวันนี้ หมวกกันน็อกมาเคลือบแก้วผมใบละ 2,500 ขั้นต่ำ 3,500 5,000 ครับวันนี้เข้ามา3ใบ นี่คืองานอดิเรกจริงๆเพราะว่าผมเริ่มทำให้กับลูกค้าที่เป็นรุ่นพี่ฟรีแล้วลูกค้าให้เงินมา ผมก็บอกอ๋อมันได้เงินด้วยเหรอ มันได้เงินด้วยเหรองานอดิเรกเนี่ย งั้นลองคิดตังค์ดู ได้จริงตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมทำมา10 ปีแล้วนะ กับหมวกกันน็อกเนี่ยไม่รู้ผ่านมือมากี่ใบแล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าผม อดิเรกแบบ expert ขนาดไหนนะคุณ search คำว่าเคลือบแก้วหมวกกันน็อกดู เห็นหน้าผมใน YouTube เห็นหน้าผมใน Google แน่นอนนะครับอันนี้คืองานอดิเรกที่ผมสร้างขึ้นได้จริงและเป็นประจักษ์หลักฐานว่ามันทำอยู่ได้จริงนะครับสำหรับใครที่มีงานอดิเรก มีสิ่งที่ตัวเองชอบอยากให้เพื่อนรู้นะครับและสร้างเงินขึ้นมาได้นะครับอันนี้แนะนำเลย ไม่ตายแน่นอนและดีด้วย วันนี้มิคกี้ RPM มิคกี้เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะครับชอบกดไลค์นะครับก็ สื่อไปให้หลายๆคนที่เห็นถ้าชอบแล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้ดูแล้วกันว่าช่วงนี้มันสามารถทำอย่างนี้ได้และทำได้จริงครับวันนี้มิคกี้ เสกรถสวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ไปกันยัง